สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถ ไถคูโบต้า L3608 SP คันนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปรุ่นนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้า และมีอุปกรณ์หลังเป็น ผานหรือโรตารี่คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับผม เรามาดูตัวรถกันใกล้ๆครับ แบบสวยๆเดิมๆครับผม คันนี้นะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถไถคูโบต้า L3608 SP คันนี้นะครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมดอกยางยังสวยๆอยู่นะครับผมยางหลังนะครับผม เรามาดูด้านหลังกันครับ PTO สวยๆครับผม หูยกแน่นๆครับ <coughs> ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา รถไถ คูโบต้า L3608 นะครับผม SP คันนี้นะครับรถคันนี้มาในราคา 365,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 365,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813655997 0816055237 นะครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อมาเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นเลยนะครับผมแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับเรามาดู การขับเคลื่อนและฟังเสียงของเครื่องยนต์กันครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับระบบไฮดรอลิกดีครับผม กำลังดีครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับรถไถคูโบต้า L3608 SP คันนี้นะครับผม ติดต่อมาเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นได้ครับแล้วก็ทักเพจร้านมาได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ